สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนแลงๆ ค่ะพี่น้องค่ะ หัวแต่มาจากธุระพี่น้อง หัวแต่มาจากธุระ ก็เลยมีเรื่องมาเว้าสู่ฟังพี่น้องค่ะ หมู่เจ้าเชื่อบ่พี่น้องว่า เวรกรรมมันติดจรวดซุมื้อนี่พี่น้อง เวรกรรมติดจรวด มันบ่ได้เห็นชาติหน้าพี่น้อง มันเห็นชาตินี้ล่ะ หลังจากมาจากธุระเข้ามานะคะ เห็นคุณยายเว้าสู่ฟัง เห็นคุณยายเว้าสู่ฟังพี่น้อง สมหมวยเกมแล้ว ล่าสุดค่ะพี่น้อง สมหมวยเกมแล้วนะคะ เกมเพราะหยัง เหมือนที่คุณแม่บอก นางขี่ซาเล้งออกไปนะคะ มื้อนี้เกมแล้วเรียบร้อยเลย สมหมวยพี่น้องเอ้ย เห็นแหเห็นแห ได้เรื่องจนได้นะคะ เมื่อวานเห็นบ่ แจ้งจับคุณแม่ มื้อนี้เจ้าของโดนเองพี่น้อง เป็นจั่งใด บาปกรรมมันนำทันบ่ เฮ็ดกับพ่อกับแม่ มันเห็นชาตินี้ มันบ่เห็นชาติหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เกมแล้วเป็นจั่งใด คือได้เกม มื้อเช้าโวยวายเอาซาเล้งออกไป เข้ามาอีก เข้ามา แล้วก็มาแล้วก็ออกไปอีก ออกไปเที่ยวสอง บ่ได้กลับมาเลยค่ะพี่น้อง เรียบร้อยเลยว่าซั่นว่า คุณยายว่า พอดีคุณแม่ออกไปเฮ็ดธุระ บ่รู้เรื่องว่าลาวเกมนะคะ เพิ่งมาถึงบ้าน คุณยายบ่ได้โทรบอกนะคะ คุณแม่มาก็เลยไปรับน้องฟาเดียจากโรงเรียนมาแล้ว ก็เลยเอาน้องฟาเดียส่งลงเฮือนคุณยาย เห็นแต่คุณยายควักบับบับ ว่าแม่นสิเว้าอีหยัง สมหมวยเกมแล้วว่าซั่นว่า <laughs> ก็โดนไป ก็เกมไปอยู่ประมาณสามบ่ เพิ่นว่าประมาณสามนี่ล่ะพี่น้อง 3 เม็ดเนาะ เกมไปประมาณ 3 เม็ดนะคะ ก็สิยังบ่รู้ เพราะว่าคุณแม่ยังบ่ได้เข้าไปนะคะ เห็นเพิ่นโทรติดต่อแต่คุณตาว่าให้เอาเขาไปส่งว่าซั่น เห็นทีมงานคุณตาขี่ขึ้นมาบอกคุณแม่ ว่าให้คุณแม่เป็นผู้เอาไปส่งว่าซั่น คุณตาบ่ไปดอกว่าซั่นว่า บอกให้ขอกินนำตำรวจโลดว่าซั่น คุณตาเบิดคำสิเว้าหลาย <laughs> บอกขอข้าวนำตำรวจกินโลดว่าซั่นว่า <laughs> พี่น้อง บ่ธรรมดาสมหมวยศรีนี่ คุณแม่ก็เลยว่าสิพาคุณยายไปส่องเบิ่ง เพิ่นสิว่าจั่งใด เพราะว่ามื้อเช้าเพิ่นยังใส่ชุดเสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นอยู่ คุณยายว่า ขี่ซาเล้งออกไปนะคะ ส่วนซาเล้งนั่นก็เอาถิ่มไว้ป่า มีทีมงานเพิ่นเอากุญแจรถมาให้ตา มาให้ตาบอกว่าให้ไปเอาซาเล้งอยู่ป่าว่าซั่นว่า ซาเล้งจอดอยู่ป่ายาง ไปเอา แต่ว่าน้องเขาก็ดึงกุญแจมาให้คุณตานั่นล่ะ คุณตาก็เลยพาให้คนพาไปเอาซาเล้ง แต่ว่าบ่เห็นผู้ใดแล้ว บ่เห็นผู้ใดแล้ว อยู่แถวนั้นมีแต่รถซาเล้งจอดอยู่ มี อีแตนจอดอยู่หั่นแหน่ มีเครื่องเลื่อยไม้แหน่ ก็สิพากันแล่นกระเจิดกระเจิงหรือจั่งใดก็บ่รู้เนาะพี่น้อง แนวเฮาสันนิษฐานเบิ่งเนาะ เฮาสันนิษฐานเบิ่งนะคะ แลงนี้ก็เลยสิให้น้องพาเดียอาบน้ำ เอาเขาไปส่งตั๋วพี่น้อง นี่ล่ะ แม่นสิเป็นจั่งใด เห็นบ่ ก็บ่หม่อมเฮาคือเก่าพี่น้อง บ่หม่อมแม่คือเก่า หมู่พวกนางก็บ่ได้ไปส่องเบิ่งเด้ เขาย้านเด้ เขาบ่ไปเยี่ยมเด้ ก็สิแม่นแม่ เป็นครอบครัวคือเก่า เอาเขาไปส่ง ลาวสิได้น้ำตาเช็ดหัวเข่า รอบนี้ล่ะมานี่ นี่ล่ะ เมื่อวานแจ้งจับแม่ มื้อนี้เจ้าของโดนเอง จักแม่นเห็นทันตาซะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกับพ่อกับแม่นี่ เฮ็ดให้พ่อแม่น้ำตาตกนี่ มันบ่แม่นว่าเรื่องเล็กเด้พี่น้อง มันเป็นเวรเป็นกรรมอีหลีเด้ สมหมวยนี่มันพอสิสำนึกแล้ว ยังบ่เข็ด รอบนี้ก็ยังบ่เข็ด คิดว่าพี่น้อง ก็เลยคุณยายก็เลยสิเอาส่งไปกางเกงน่ะ ไปให้เปลี่ยนเป็นกางเกงขายาว เพราะว่าขานางมันก็เป็นแผล เพิ่งไปล้างแผลเมื่อวานนี่เนาะ มื้อนี้แหนแหแหนแหจนได้เรื่องคือว่าล่ะพี่น้องเอ้ย จักข้อยสิว่าจั่งใดเนาะ เกมก็ให้ไปอยู่ ไปอยู่เบิ่งเป็นจั่งใดนะคะ อยู่ข้างนอกเฮาก็เมื่อยกันล่ะ เจ้าเฮ็ดโตเจ้าเอง ผู้ใดก็ซอยโตเจ้าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอย่างขี้ร้ายก็ให้ลาวไปอยู่ในบ้านใหญ่นั่นล่ะ อยู่นี่เฮาก็นำบ่ไหว เฮ็ดบ่ไหว บ่รู้ว่าลาวโดนจั่งใดไปจั่งใด ยังบ่ได้ถาม บ่ได้เจอกันนะคะ คุณแม่ก็เพิ่งได้ยินจากคุณยายนี่ล่ะ พอดีคุณแม่ออกไปธุระแต่มื้อเช้าเนาะ ก็เห็นคุณยายเว้าว่าจั่งซี้ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวก็สิลองไปเบิ่ง เพิ่นโดน มีทีมงานเพิ่นโดนบ่ หรือว่าโดนแต่เพิ่นหรือจั่งใด เฮาก็ยังบ่ได้ถามกันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวคุณแม่เอาเขาไปส่งแล้ว คุณแม่สิมาอัปเดตสู่ฟัง เป็นจั่งใดนะคะ สถานการณ์นะคะ โดนไปเท่าไหร่ ได้ไปหลายปานใดน้อ สมหมวยรอบนี้ สิได้ไปจั่งใดมาจั่งใด เฮาก็ค่อยมาเว้าสู่กันฟังอีกเทื่อหนึ่ง ตอนนี้ไปก่อนค่ะ เดี๋ยวมันสิค่ำเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วจ้ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ ข้อยบอกแล้วว่าต้นปีข้อยรับศึกหนักคัก หนักคักอีหลีพี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้อง หนักบ่หนักข้อยก็ขอกำลังใจจากหมู่เจ้าคือเก่าล่ะจ้า ขอแหน่เด้อ ขอเป็นกำลังใจคุณแม่แหน่เด้อ อย่าถิ่มคุณแม่เด้อ สู้ไปนำกันพี่น้อง เป็นจั่งซี้ล่ะ เว้ากับซุมกินอาหารเม็ดมันเว้ายากพี่น้อง เฮาก็ทำใจไปเรื่อยๆ สู้ไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ